เคยเป็นไหมคะ คิดจะเตะฟุตบอลทีไรก็ต้องหวั่นไหวทุกทีเลย ไม่กลัวแดดก็กลัวฝนกลัวสนามแฉะ แต่ว่าไม่ใช่กับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมของเทศบาลตำบลศรีสุนทรแห่งนี้แน่นอนค่ะ
ก็มันเปียกมันแฉะนะครับ แต่ว่าที่นี่มันมีหลังคาดีกว่าที่อื่นครับผม
อุปกรณ์พร้อมทุกอย่าง
สนามก็ได้มาตรฐานครับหญ้าดี โอเค
จะได้ให้ชาวศรีสุนทรไม่ได้ได้เล่นสนามที่ดี
ชอบมากครับเอ่อเด็กๆอะไรก็ได้มาเล่นที่ว่านายกได้ทำสนามนี้ขึ้นมา ผมก็ดีใจชอบ ผมชอบฟุตบอลอยู่แล้ว
รู้สึกมันคือคือมันพอมันเจอแดดเจออะไรที่มันอบอ้าวเข้าไปเนี่ยมันมันทำให้ไม่มีแรงไม่มีพลังในการที่จะวิ่งจะจะจะเล่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแต่พอพอพอมันได้สนามที่ที่มันมีหลังคาแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมมันก็มันก็ทำให้การเล่นมันมีสีสันสนุกสนานได้มากขึ้นอะไรเงี้ยมีความคิดในการที่จะสร้างสรรค์ฟุตบอลอะไรเงี้ยครับ
ชอบไหมคะสนามฟุตหญ้าเทียมเอ้ยสนามฟุตบอลหญ้าเทียมของทางเทศบาลตำบล
ชอบก็ดีมากๆก็ถือว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ผมถือว่าก็ช่วยให้ชุมชนช่วยให้ให้ตำบลศรีสุนทรเราก็คือพัฒนาเรื่องฟุตบอลได้ได้ดีได้มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
ถ้าตอนหน้าฝนก็สนามก็จะเละก็จะเปียกแล้วก็จะเล่นฟุตบอลกันยากครับ
แล้วอยากให้พูดถึงสนามฟุตบอลหญ้าเทียมของทางเทศบาลตำบลศรีสุนทรค่ะ
โอ้ดีมากเลยครับกับกับคนที่มาใช้บริการหรือว่าคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วครับดีดีดีมากเลย
เป็นยังไงบ้าง
สามารถเล่นฟุตบอลกันได้สบายเลยออกกำลังกายกันได้สบายเลยครับ
สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเทศบาลตำบลศรีสุนทรจึงได้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการออกกำลังกายให้เพียงพอต่อประชากรในพื้นที่รวมถึงเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายสร้างสุขภาพและเป็นการเพิ่มทักษะในการเล่นกีฬาฟุตบอลส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ป้องกันปัญหายาเสพติดให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนซึ่งสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเทศบาลตำบลศรีสุนทรได้เริ่มดำเนินการจัดทำสนามฟุตบอลขนาด สามสิบคูณห้าสิบ เมตรพร้อมโครงหลังคาระบบไฟฟ้าแสงสว่างโดยบริษัทเพิ่มพงพัฒนาจำกัดได้มอบที่ดินให้เทศบาลตำบลศรีสุนทรจำนวน สองไร่เก้าสิบห้า ตารางวาเพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์ต่อมาเทศบาลตำบลศรีสุนทรได้ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการโครงการสร้างลานกีฬาเทพสุนทรงบประมาณ สิบ ล้านบาทเทศบาลตำบลศรีสุนทรได้ดำเนินการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมลานกีฬาเทพสุนทรในราคากลางเป็นเงิน เก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท พื้นที่ สามสิบสามคูณห้าสิบสาม เมตร ขนาดสนาม สามสิบคูณห้าสิบ เมตร พร้อมโครงหลังคา และระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ขณะนี้ยังไม่เปิดให้ใช้บริการ เนื่องจากอยู่ระหว่างการกำหนดระเบียบหลักเกณฑ์การใช้บริการ และในอนาคตจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ และนี่ก็เป็นการดูแลประชาชนในพื้นที่โดยเทศบาลตำบลศรีสุนทรในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมทางด้านกีฬา ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะพัฒนาต่อยอดไปในด้านอื่นๆของเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนได้เห็นแบบอย่างในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลที่มีมาตรฐาน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นตามนโยบายของนายกอ้ำที่เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรตั้งแต่แรกเริ่ม คืออยากจัดให้มีการส่งเสริมการกีฬาโดยเฉพาะสนามฟุตบอลหญ้าเทียมได้บรรลุตามเป้าประสงค์ที่วางไว้